คนท้อง เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้มให้นะ คนท้องมาหาแม่มา หิวไหม คนท้องหาแม่มาเข้ามาลูก รถเยอะมาเข้ามา เดี๋ยวแม่แกะไข่ต้ม หนู หนูไปนอนที่ไหนมาทำไมตัวมอมแมมอย่างเงี้ย หลายวันที่ผ่านมา หมอม้านอนไม่หลับเลยนะ หมอม้าไม่เจอหนูเนี่ย หนูมากินอาหารก่อน มา เดี๋ยวหมอม้าแกะไข่ต้มให้ นี่ของโปรดใครคะ ของโปรดใครคะ เดี๋ยวมาแกะให้นะคะ รอแป๊บนึงลูก ของโปรดใครคะ หนูของโปรดใครคะ อ่ะลูกอ่ะ หนูมา หนูมาหาแม่มา คนท้อง เอ้ย คนท้องอ่ะ คนท้องกินไข่ต้มค่ะ อ่ะอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ กินไข่ต้มเร็ว ของโปรดใครเนี่ย อ่ะ คนท้องมาลูกมา คนท้องมาแล้วมากินไข่ต้มลูก อุ๊ย ไข่ต้มของโปรดใครคะ ไข่ต้มของโปรดใครคะ อ่ะกินเร็วลูก อ่ะกินก่อน เออ เก่งจังเลย เดี๋ยวแม่พาไปรักษาลูก หนูจะได้ไม่คันนะคะ ตัวอะไรกัดลูก คนท้องกินไข่ต้มค่ะ เออ เออ เก่งจังเลย เออ เก่งเก่งเก่ง หลายวันนี้แม่ไม่เจอหนูเลย ทำไมหนูมอมแมมอย่างเงี้ยลูก เดี๋ยวแม่พาไปรักษาลูกนะ แม่ได้ตะกร้อครอบปากแล้วช่างเหล็กเอามาให้ เอ้ย ช่าง ช่างเอกเอามาให้แม่ละ เออ กินลูกกิน พระคุ้มครองนะลูก เดี๋ยวหนูไปอยู่กับ เดี๋ยวแม่พาไปรักษาลูก คนท้อง หนูเป็นแผลใช่ไหมลูก เออ เดี๋ยวแม่พาไปรักษานะ เออ กินซะลูก กินซะ เออ หลายวันมานี้แม่คิดถึงหนูน่าดูเลยลูก เอ๋ ทำไมหนูมอมแมมอย่างเงี้ย คนท้อง แม่เอาน้ำเทให้ลูกแล้วนะคะ คนท้องกินอาหารด้วยนะคะ คนท้องเดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่มาพาหนูไป เตรียมตัวหาลูกหนูที่บ้านป้าหนึ่งแล้วไปอยู่กับป้าหนึ่งนะคะ อยู่กับ บีสอง กับเจ้าตัวเล็กนะคะ คนท้อง แล้วเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปทำวัคซีนด้วยนะ โอเคไหมคะ อ๋อ อยู่หลุมหลบภัยอ่ะโยก เออ อยู่ตรงนั้นปลอดภัยจริงๆเลย เดี๋ยวแม่เอาอาหาร วางไว้ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ใส่ถุงให้ นี่แม่เติมน้ำให้หนูแล้วนะคะ โอเคนะคะลูก เดี๋ยวหนูเอามากินนะคะ คนท้อง อากาศร้อนนะลูก คนท้อง เดี๋ยวหนูออกมากินนะ แม่เอาอาหารวางไว้ตรงนี้นะคะ คนท้อง คนท้อง เดี๋ยวหนูเอามากินนะลูก แม่เอาวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะ มีน้ำกับมีอาหารให้ลูกนะคะ เดี๋ยวหนูเอามากินนะลูก เดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ แม่รักหนูนะ และแม่ก็เป็นห่วงหนูด้วยนะ แล้วเดี๋ยวหนูไปอยู่กับบีสองกับเจ้าตัวเล็กที่บ้านป้าหนึ่งนะคะ นะคะ นะคะ คนท้อง เดี๋ยวหนูไปอยู่กับเจ้าตัวเล็ก กับเจ้าบีสองที่บ้านป้าหนึ่งนะ โอเคนะ ตามนั้นนะ ตามนั้นนะลูก โอเคนะคะพระคุ้มครองนะลูก พรุ่งนี้เจอกันนะคะ แม่เอาอาหารกับน้ำวางไว้ตรงนี้นะ เอาถุง เอาถุงรองใส่น้ำไว้แล้วมดจะได้ไม่ขึ้น คนท้องเดี๋ยวหนูหิวแล้วออกมากินนะ นะลูกนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะลูก นะคะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ โอเคค่ะ แม่เป็นห่วงหนูนะ แล้วเดี๋ยวไปอยู่กับ บี สอง กับเจ้าตัวเล็กบ้านป้าหนึ่งนะคะ คนท้องอยู่ตรงพุ่มไม้ ตรงนั้นค่ะ อ่า ตรงนั้นหลบอยู่ตรงนั้น แล้วก็เอาอาหารวางให้นางแล้วเรียบร้อย มดจะได้ไม่เข้าไปรังนาง คราวนี้ก็ล้างกระเบื้องสะอาดละ เผื่อมีคนใจดีเอาข้าวมาให้ แล้วก็น้ำก็ สะอาดเติมเต็มเรียบร้อย ขอบคุณช่างเอกนะคะ <laughs> เอาตะกร้อมาให้ยืม เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จับนางได้จะพานางไปทำวัคซีนที่คลินิก แล้วก็พาไปอยู่บ้านป้าหนึ่ง อ่า ใจนะที่บอกแฟนหนูอ่ะ ที่บอกคนท้องอ่ะ เออ เจ้าน้ำตาลวิ่งมาละ โอ้ย วิ่งมาแต่ไกลเลยหนน รู้ว่าแม่อยู่ตรงนี้ ขอบใจนะลูก หนู แม่เจอคนท้องละ แฟนหนูอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะมาพาคนท้องไปทำหมันนะ ภาวนาให้แม่ทำสำเร็จนะ คนท้องจะได้ไปอยู่กับลูกเขานะ นะลูก เออ น้ำตาล น้ำตาลวิ่งมาไกลเลยลูก มาหาแม่มา กินข้าวมา น้ำตาลมากินข้าวมา แล้วน้ำตาลมากินข้าวมาลูก เอ้ย ดูดูดูเจอแม่ดีใจวิ่งมาตั้งไกลอะลูก โรงฆ่าสัตว์ อู้ อยู่ไกลเลยต้องเลี้ยวขวาไปอีก โอ้ยร้อนไหมลูก เดี๋ยวแม่ราดตัวให้ลูก ร้อนใช่ไหมเดี๋ยวกินข้าวกินข้าว มา เดี๋ยวแม่ล้างตัวให้ลูก อ่ะ กินข้าวกินน้ำก่อน แม่ล้างตัวให้ กินข้าวก่อนเร็ว หนูมากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนลูกมา น้ำตาลเดี๋ยวแม่ล้างตัวให้ ชื่นไหม เอาอีกขวดไหม เอาอีกขวดไหมดู เปียกหมดเลย เอาอีกขวดไหมคะ เอาไหม สดชื่นนะ โอ้ลูก เออ เนี่ยกินน้ำตรงนี้ได้นะคะ เติมให้เต็มละ ป่าไปกินข้าวไปลูกป่ะ สดชื่นละ ป่ะ ไปลูก น้ำตาล เดี๋ยวแม่ล้างให้อีกขวดหนึ่ง เร็ว อากาศร้อนจริงเลย แม่เจอคนท้องแล้วนะ ขอบใจนะลูกที่ไปบอกคนท้องให้แม่นะ เอ้ย น่ารักจริงๆ พวกเธอเนี่ยน่ารักที่สุดเลยลูก ชื่นไหมลูก แม่เจอคนท้องแล้วขอบใจนะ ขอบใจนะ หนูที่บอกคนท้องให้แม่นะ แม่สบายใจแล้วลูก หนูกินข้าวลูก เร็วกินข้าวเร็ว เออ น้ำตาลราดตัวแล้วสดชื่นนะกินข้าวไหวแล้วใช่ไหมคะ น้ำตาลน่ารักจริงๆเลย รถก็วิ่งไปสงกรานต์ กินไหมลูก แม่ก็ห่างถนนอยู่นะ ตรงนี้ ตาลกินไหมนะคะ เออคนท้องแม่เจอแล้วลูกขอบใจลูกที่บอกคนท้องให้พวกหนูน่ารักจริงๆเลย เออแม่บอกให้บอกคนท้องให้ ว่าแม่มาหาหลายวันแล้วแม่ไม่เจอ กินลูกกิน หนูมากินข้าวลูก หนูมากินข้าวแล้วจะได้อ้วนๆแล้วหนูหายไปเป็นเดือนเนี่ยลูก มาเร็วเนี่ยแม่เทข้าวให้แล้วเร็วน้ำตาลอย่าไล่เพื่อนนะน้ำตาลดีใจป่ะคะเจอแม่เร็วๆมากินข้าวแล้วเอ้ยตัวนี้ก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก อ่ะกินข้าวลูก กินเลยอยากกินถ่านไหนกินเลยลูกกินเลยระวังมดนะคะเออกิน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 ข้าวกินข้าว หนูมากินข้าวมาลูก หนูมากินข้าวแล้ว น้ำตาลให้น้องกินด้วยลูก หนูจำน้องไม่ได้เหรอน้องหายไปเป็นเดือนน่ะลูกเอ้ย น้ำตาลน้ำตาลอย่าไปทำน้อง น้องผอมกระหล่องเลยลูกให้น้องกินลูกน้ำตาลมานี่มาหาแม่มา น้ำตาลเด็กดีไม่ดื้อรั้นมาหาแม่ลูกน้ำตาลมา ตาลหาแม่มาหายไปตั้งนานแล้วใครจับหนูเขียนคิ้วเนี่ยแม่จำหนูได้เพราะหนูใส่ถุงเท้าเนี่ยแต่ก่อน กินข้าวกับพี่น้ำตาลอยู่หน้าโรงฆ่าสัตว์หนูต้องรอให้พี่น้ำตาลกินอิ่มก่อนแม่จำได้แล้วใครเขียนคิ้วให้หนูเนี่ยทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะกินข้าวลูก กินเยอะๆลูกแม่มีน้ำให้หนูด้วยเออ น้ำตาลมาหนูไม่กลัวแล้วใช่ไหมเพราะพวกหนูใช่ไหม น้ำตาลนะกินข้าวลูกแล้ว คนท้องกินเลยลูก นี่กี่โมงอะ ห้าโมง คนท้องกินเลยลูก กินเยอะๆลูกเออเก่งมากคนท้องเก่งมากเดี๋ยวไว้หมอม้าพาไปรักษาหลังลูกนะ เดี๋ยวทำวัคซีนทำอะไรแล้วก็ ยาถ่ายพยาธิอะไรเอาให้ครบเลยนะลูกฆ่าเห็บหมัดนะลูกนะเออ แล้วเดี๋ยวก็ยา ไอ้นี่พิษสุนัขบ้าทำหมันให้เรียบร้อยระวังรถลูก เดี๋ยวแม่พาไปรักษาลูกจะได้หายหนูเป็นแผลแม่เห็นแล้ว มีแผลข้างหลัง เอายาใส่คันนี้วิ่งหนีป่าราบพรุ่งนี้หาตัวไม่เจอไม่กล้าใส่แล้วลูก คนท้องมานี่ลูก หลบรถลูก หลบรถลูก หน้ามอมแมมจังเลยอ่ะ น้ำตาลไปเรียก ไปเรียกคนท้องมา คนท้องมาหาแม่มา คนท้อง มอมแมมมากเลยเพื่อนๆคนท้องมาหาแม่มา คนท้อง ขาว ขาวอ๋อหนูชื่อขาวเหรอ แม่ลาดตัวให้แล้วนะหลายรอบแล้วนะ น้ำห้าหกขวดแล้วนะดู ล้างให้สะอาดแล้วนะเก็บหญ้าเจ้าชูออกให้แล้วนะ <laughs> หนูไปเดินกลางถนนทำไมลูกหลบเข้ามาเร็วๆรถวิ่งเร็วแล้วไปยืนกลางถนนนิสัย คนท้องหลบรถขาว ขาวหลบรถก่อน นะเห็นไหมรถมาแล้วเห็นไหม หนูหนูต้องหลบรถนะไม่ใช่หนูมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้ไม่ได้นะรถมาลูกตัวนี้มา คนท้องหลบไปแล้วค่ะ ตัวนี้เขาจะรังแกคนท้องนิสัยพรุ่งนี้เตรียมตัวไปทำหมันนะเธอ แล้วลูกเธอด้วยสองตัวนี้ไอ้น่ารักเนี่ย ดูดิคนท้องหลบเข้าอยู่ในนั้นเพื่อนๆดูเชื่อยัง เนี่ย คนท้องกลัวขี้หดตดหายเลยค่ะเนี้ย เห็นไหมเห็นไหม กลัวไอ้ตัวสีน้ำตาลเนี่ย แม่ของไอ้สองตัวนั้นน่ะดูดู กลัวเข้าไปหลบเลย ไม่วิ่งกลางถนนละ เนี่ย หนูไม่ต้องกลัวลูกแม่อยู่ตรงนี้ลูกคนท้อง แม่อยู่ตรงนี้หนูไม่ต้องกลัวค่ะ หนูไม่ต้องกลัวแม่อยู่ตรงนี้ลูกไม่มีใครทำอะไรหนูลูกนะ หนูไม่ต้องกลัวหนูออกมาลูก มาแม่อยู่ตรงนี้ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกนะ ออกมาลูกมาคนท้องออกมา คนท้องออกมาได้แล้วลูกมาออกมาลูก หนูระวังรถด้วยนะคะคนท้อง คนท้องระวังรถด้วยนะลูก กินไปลูก ตัวนี้แม่ของเจ้าสองตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำหมันกันหมดเลยสามตัวแม่ลูกเนี่ยนะพรุ่งนี้เตรียมตัวนะไปทำหมันเลย นะเด็กๆด้วยนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำหมันซะ เออ แม่จะได้สบายใจไม่งั้นพวกหนูก็นะ ออกลูกออกหลานกันเต็มยั่วเยี้ยไปหมดลูกแล้วรถก็วิ่งแถวนี้อันตรายด้วยไม่งั้นพวกหนูก็ต้องโดนรถชนแล้วรถก็ขับรถก็เร็วด้วยลูกนะ กินไหมลูก หนูว่าชอบรังแกคนท้อง เดี๋ยวอีกหน่อยคนท้องไม่อยู่แล้วนะ อยู่บ้านป้าหนึ่งแล้วนะ ไม่มีคนให้หนูรังแกแล้วนะ ชอบกินน้ำแข็งอะลูกไอ้ตัวเล็กพรุ่งนี้ไปทำหมันนะ เออกินไปเดี๋ยวแม่เก็บถุงทิ้งลูก นอนท่านี้เนี่ย ลาดตัวสดชื่นนอนท่านี้เลยใช่ไหมคะเออลูก นอนไปลูกนอนไป คนท้องอ่ะแม่เอามาให้ลูก คนท้องกินไหมคะ คนท้อง อ่ะแม่เอามาให้อ่ะไปซะ อ่ะ กินซะลูกอ่ะเร็วๆกินเร็วๆไปตรงนั้นแล้วไก่แย่งหมดเร็วๆ กินเร็วๆกินเร็วๆ กินเร็วลูกมัวแต่เกาอยู่นั่นแหละเร็วๆ เอากินเร็วกินเร็ว กินก่อนไปตรงนั้นแล้วก็ไก่แย่งหมดลูกนะ หนูหลบรถก่อนเร็วคนท้องหลบรถก่อนลูก กินข้าวแล้วคนท้องมาหาแม่มา คนท้อง หลบเข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ คนท้องแม่เอาข้าววางไว้ให้หนูแล้วนะเดี๋ยวหนูไปกินนะคะ เดี๋ยวนี้นะลูก แม่เอาน้ำเทให้แล้วนะเมื่อกี้น้องทำหกแม่เทให้ใหม่แล้วนะ คนท้อง คนท้องเดี๋ยวหนูเอาไปกินนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะลูก โอเค โอเคลูกพระคุ้มครองนะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองหนูนะ โอเคค่ะ แม่ทำบุญให้ บีหนึ่งทุกวันนะคะ ไม่ต้องห่วงลูกหนูนะ แล้วเดี๋ยวหนูไปอยู่ บีสองกับเจ้าเจ้า เจ้าตัวเล็กนะ ที่บ้านป้าหนึ่งนะลูกนะ เอ๋ย กินข้าวนะลูก ไปกินข้าวนะคะ เด็กดีนะ พรุ่งนี้เจอกัน เดี๋ยวแม่เอาไข่ต้มมาให้นะ คนท้อง พรุ่งนี้แม่เอาไข่ต้มมาให้นะคะ พรุ่งนี้แม่เอาไข่ต้มมาให้คนท้องนะคะ โอเคนะคะ หนูว่ากินลูก อืม กินเลย คนท้อง หนูระวังรถนะลูก หลบรถลูก หลบรถแล้ว มากินข้าวให้หมดลูก มา เข้ามาเร็ว อย่าไปวิ่งกลางถนนลูก ไม่เอา ไม่เอา เข้ามาลูก รถเยอะลูก เข้ามาหาแม่มา คนท้องมาหาแม่มา มาตรงนี้มา เข้ามาเนี่ย มาเร็ว เร็ว เร็ว เข้ามาหาแม่มา เร็ว หลบรถเร็ว เร็ว หลบรถเร็ว มาหาแม่มา มาเร็ว มาลูกมา เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ กินเลยลูก คนท้องกินเลย คนท้องกินเลยค่ะ กินเยอะๆลูก กินเยอะๆ กินเยอะๆ เออ ไปตรงนั้นเดี๋ยวน้องไก่แย่ง กินเยอะๆลูก กินปะ แม่ไปเปลี่ยนน้ำให้ตรงนู้น เออ กินซะลูก เออ การกินเยอะๆนะคะ เก่งมากค่ะ เออ กินเอาใจแม่นี่นา กินเอาใจแม่นี่นา อืมอืม แหละลูก ลูกก็แหละจริงๆเลยดูจมูกจิดูจมูกจิ หนูชื่ออะไร หนูชื่อน้องน้ำตาลครับ คุณแม่ ดูทำตามปิบๆครับ คุณแม่ แม่ให้พี่วัวค่ะ พี่วัวมากินเร็ว พี่วัวมากินเร็ว มากินลูก พี่วัวมา พี่วัวมากินเร็วลูก เออ แม่รอพี่วัวอยู่ พี่วัวมากินลูก มาพี่วัวมากินเร็ว พี่วัวกินเลยค่ะ กินเยอะๆนะคะ เออ เดี๋ยวแม่ตักให้อีก เออ พี่วัวกินแล้วพรุ่งนี้ไปทำหมันนะ กินเลยลูก กินเลย อ้าว พอบอกทำหมันแล้ววิ่งหนีเลย อาจุยพี่วัวมากินข้าวค่ะ พี่วัวมาแล้ว ไม่ต้องกลัวลูก มากินข้าวลูกมา ดูเจ้าน้ำตาลนอน เดี๋ยวจะทายาม่วงแล้วเพื่อนๆ เตรียมไม้มาใหม่ละ ไม้นั้นหายไปละ มาแม่ทายาม่วงให้ดีกว่ามา ตัวแห้งละ ดูเขานอน ดูเขานอน <laughs> ดูเขานอนติ เดี๋ยวแม่ทายาให้หรอก หายยัง พร้อมยัง เดี๋ยวแม่ทายาม่วงให้ เออดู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 เขาทำดูเขาทำดูเขาทำพี่วัวกินข้าวอยู่ พี่วัวเขาจะถูกกับแม่ของเจ้าสองตัวนั้นเขากินด้วยกันได้ กินข้าวไปลูก ดีขึ้นไหมลูก น้ำมันแห้งแล้ว ที่หมอมาราดตัวให้ทาไป <laughs> เพลินเลยน้ำตาลบอกหมอมาเพลินจังเลย เพลินไหม <laughs> ดูสภาพ เยินอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลบอกหมอมาเพลินจริงๆเลย หมอมาเพลินมากเลยดู เพลินมากเลย ดูน้ำตาลเขาจี้ดูก่อน <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นลิ้นสีม่วงใช่ไหมลูก น้ำตาลพอแล้วลูก พอแล้วหมอมาทาทั่วแล้วลูก ดูเขานอน อุ๋ย คนท้องนอนอยู่นั้นเพื่อนๆ อยู่ใต้ท้องรถนั่น ถ้ายอมไม่ทายาก็ดีดิ คนท้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอมาเอาไข่ต้มมาให้กินนะ พรุ่งนี้เจอกันนะ พรุ่งนี้ไปทำหมันแล้วนะ พวกหนูดูแลคนท้องดีๆ อย่าให้หายตัวนะ รู้ป่ะลูก เออ เอ๋ย อุ๋ย เพลินเลย น้ำตาลบอกมาม่าเพลินจริงๆเลย น้ำตาลบอกมาม่าทำไมเพลินอย่างเงี้ย เพลินไหมคะ น้ำตาลเพลินไหมลูก เอาจุ๋ย อ่ะน้ำตาลเพลินจริงๆเลยลูก <laughs> หัวหนูเป็นแผลแม่ทายาให้นะ แป๊บนึง คนท้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอมาเอาไข่ต้มมาให้หนูกินนะคะ คนท้องกินไข่ต้มไหม กินน้ำเยอะๆนะลูก หมอมาเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะ นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอมาเอาไข่ต้มมาให้คนท้องกินนะคะ เอามาพรุ่งนี้เอาไข่ต้มสองฟองมา กินน้ำเยอะๆลูก หมอมาพาไปรักษานะ เออหมอมาพาไปรักษาหลังนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเอาไข่ต้มมาให้หนูกินสองฟองนะ กินเปล่าไข่ต้ม กินไหม คนท้องกินไข่ต้มไหมคะ บอกไข่ต้มคนท้องรู้มากเลยอะไข่ต้มเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาไข่ต้มมาให้กินนะคนท้อง หลบเข้าไปตรงพงหญ้าตรงนั้นแล้วค่ะ ตรงนั้นแหละ อ่ะตรงนั้น ระวังรถนะลูก วิ่งดีๆลูก ระวังรถลูก พรุ่งนี้นวลเตรียมไปทำหมันนะคะ อ่ะลูกอ่ะ กินข้าวลูก หนูน้ำตาล <laughs> กินข้าว กินข้าวเลยค่ะนวล เออ กินข้าว กินข้าวลูก กินข้าวลูก พรุ่งนี้นวลเตรียมไปทำหมันนะ เพราะไม่งั้นหนูก็ เพิ่งจะ ลูกตายในท้องใช่ไหมคะ เออ นะ ทำหมันเลยลูกนะคะ อืม กินซะลูก หนูกินเลยลูก แม่ไปเปลี่ยนน้ำให้ ช้อนอย่างนี้ออกก่อน ได้แล้ว น้ำเลยลูก เออ แม่รู้ว่าหนูหิวน้ำ เอ้ย เอาใส่ถุงแล้วแขวนไว้ตรงนี้นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไก่เอาไปกินหมดนะคะ เมื่อกี้แม่เอาอาหารให้ไก่แล้วลูก หิวป่ะ หิวป่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่เทให้เดี๋ยวแป๊บนึง กินดีๆลูก เดี๋ยวแม่เอาใส่ถุงแล้วก็แขวนเอาไว้นะ ต้ากินเร็ว เออ กินนะลูก กินด้วยกันจะได้รักกันนะลูกนะ เออเออแล้วดูหลัง <laughs> หล่ออีกแล้ววันนี้น้ำตาลบอก แม่ทำหนูหล่ออีกแล้วนะคะ แม่ทำหนูหล่ออีกแล้วนะคะ กินลูกกินกิน น้ำตาล เดี๋ยวดึกๆหนูหิวหนูมากินนะคะ นี่นะ แม่แขวนอยู่นี้นะ ตามนั้นนะลูก ไม่งั้นน้องไก่กินหมดลูก น้องไก่กินไงก็ไม่อิ่มนะ โอเคนะคะ ตามนั้นค่ะ แม่ให้ กินซะลูก เออ กินซะ กินซะ เอามา แม่ให้ เออ กินซะลูก น้ำตาล ถ้าหนูหิวอ่ะ อาหารน่ะแม่แขวนไว้ตรงนี้นะ เนี่ย อยู่ตรงนี้นะ ถุงเหนียว วันนี้ถุงแม่เอาถุง ถุงใส่ข้าว มันเหนียวมาก ไก่จิกไม่ขาดนะ เดี๋ยวหนูหิวแล้วหนูกินนะลูก โอเคนะ อยู่นี่นะลูก อยู่นี่นะน้ำตาลเนี่ย น้ำตาล อาหารอยู่นี่นะ หันมามองแม่ก่อนเนี่ย ไก่จิกไงก็ไม่ขาดเพราะถุงมันเหนียว มันถุงใส่ข้าว ไก่ฉลาดกินยังไงก็ไม่อิ่มดูดิ <laughs> วันก่อนถุงบางจิกขาดหมดเลย เออ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะลูก ดูแลคนท้องด้วยนะ พรุ่งนี้แม่มาพาคนท้องไปทำหมันนะ เทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองพวกลูกนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะ เออ อย่าโดนรถชนนะ อย่าโดนวางยาเบื่อนะ แม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากพวกลูกนะ เออ แล้ววันนี้คนสวยไปไหนเนี่ย วันนี้แม่ไม่เห็นเจอคนสวยเลย คนสวยไปไหนนะ คนสวยพรุ่งนี้ต้องไปทำหมันด้วยนะ นี่แม่ทายาม่วงให้แล้วนะ หล่อแล้วนะวันนี้ <laughs> ดูลิ้น เดี๋ยวแม่ดูลิ้นดิ แม่ดูลิ้นลูกสิ อะจุ๋ยอะจุ๋ยอะจุ๋ยดูนอนอีกแล้ว ดูดูเขานอนอะจุ๋ยอะจุ๋ยทำไมหมอมาดูลิ้นดิ มาดูลิ้นลูกสิคะ ไหนโชว์ลิ้นก่อน ไหนไหนไหนลิ้นอ่ะโชว์ก่อนสิ โชว์ลิ้นก่อน อะจุ๋ย อุ้ย จะจาม อะจุ๋ย อะจุ๋ย หนูเนี่ยหนูหนูเนี่ยอาหารอยู่นี่นะ เนี่ยอาหารอยู่นี่นะ หิวแล้วมากินนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะอะจุ๋ย